ความเดิมตอนที่แล้ว ผมได้นอนหลับอยู่ที่บ้านเฉยๆ อยู่ดีๆโดนวาร์ปมาในเกาะแห่งหนึ่งที่ล้อมรอบไปด้วยน้ำ ผมได้พายไปเรื่อยๆ พายเรือไปเรื่อยๆ จนพบกับผู้รอดชีวิต และผมได้ช่วยกันพายมาถึงจุดนี้ โอเควันนี้ทุกคนวันนี้ผมเพิ่งแต่งตัวมาใหม่ไม่ใช่หัวแมวนะยูยูอ้าวเป็นลูฟี่เหรอ
นี่ก็แต่งตัวใหม่เหมือนกันนี่เป็นลูฟี่แล้วนะ
เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางเดี๋ยวเราผ่อนคลายสักแป๊บหนึ่ง
A few minutes later.
ถึงแกลายสุดท้ายนะครับทุกคน
คน
พร้อมกับยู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 ไม่มีหวังแล้วแหละที่จะเจอพอ
ใช่ไหมน่าจะไม่มีหวังแล้วเราตามหาทั่วแกรายแล้วนะ
เราขึ้น เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยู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 ใส่เรือเร็วขึ้นเรือมา เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยใครตัวสีดำๆนั่นน่ะ
อาจอมออกเรือกันดีกว่า
เดี๋ยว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 มีคนเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นใครอ่ะ ยูยูนั่นใคร ยูยูพอจะรู้จักไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย นั่นมันใครอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าโกงอ่ะโกงเกินเฮ้ยพอ
พอนี่นะเฮ้ย นี่พอ นายรอดไปได้ไงอ่ะเพื่อน
เฮ้ยไอ้เราปิวแป๊บนึง นะครับตอนนี้
หลงมาตั้งไกลกว่าจะ
หลง
เจอ
พอเป็นไงบ้างโดนฉลามกัดโดนฉลามกัดเป็นไงพอ
จริงเหรอ เห็นเห็นนิวซังไหมพอนิวซังตายหรือยัง
ไม่เห็น เราไม่รู้มิวซังมันเขาหายไปไหนก็ไม่รู้เลยยังไม่เคยเห็นเลย
อ๋ออย่างนี้เราก็ต้องผ่านไปถึงด่านสุดท้ายให้ได้แล้วแหละมาเรามาช่วยกันร่วมแรงร่วมใจเพราะเรือของพอมาถึงมันโหดแต่ว่ามันก็
ไป ไปกัน
พอนะไป
ไปเลยทุกคน
ไปเลยทุกคนวันนี้
แนะนำตัวหน่อยพอนายส่วนสูงเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
สามคน ตกใจมากครับอยู่ดีๆก็เจอเจ็ตสกีใครก็ไม่รู้ขับมาอย่างโหด
จริง
เอ้ยรอก่อนรอก่อน
นั่นก็คือ พอนั่นเอง
นี่คือลิฟต์ นี่คือลิฟต์
น้องพอสุดน่ารักตะมุตะมินะครับทุกคน
ขึ้นมาแล้วทุกคนตอนนี้อยู่ในลิฟต์ลิฟต์กระจกนะครับ คนสร้างเกมพอตอนแบบอยู่ดีๆเราเรานอนอยู่ที่บ้านปกติแล้วเราโดนวาร์ปมาในโลกโลกแม่น้ำเนี่ยใช่ไหมเหมือนยูไหมพอ
ใช่ไหมพอใช่ไหมพอ
เออใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยใช่เห็นไหมถูกอ่ะเหมือนเราเป๊ะเลย ไม่งงนะพอ
สควิดเกมเลยทุกคนเคยดูไหม
ไม่งงนะพอ โหแล้วดูลิฟต์ดิ โอเคตอนนี้ก็ต้องร่วมแรงร่วมใจ จะตอนนี้ถอยหลังก่อน
ลิฟต์น้ำนี่มาแหกกฎฟิสิกส์ชัดๆเลยใช่ไหมทุกคน
โอเคมาทุกคนไปเดี๋ยวเราเลี้ยวถอยหลังเรามี step เลี้ยวถอยหลัง
พอพอต้องเป็นคนเบรกนะอันนี้เพราะว่าน่าจะลงหนักเลยแหละ
ไอ้
เฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมัน
ไม
เฮ้ย
่
ไม่ยังไม่ถึงไหนตายแล้วทุกคนโอ
เราเป็นอ้มตะเราตายแล้วเราก็เกิดใหม่ได้
ยเจ๊ เดี๋ยวเลี้ยวถอยหลังให้เดี๋ยวเลี้ยวถอยหลังให้โอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนทุกคน
เรียกว่าสมมติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวถอยหลังให้นะโอเคค่อยๆเลี้ยวถอยหลัง
ปิ๊ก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 
เลี้ยวถอยหลัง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 โอเคเลี้ยวถอยหลังใช้ได้ผล
พูดคนเรารอดนะ
เลี้ยวถอยหลังให้เลี้ยวถอยหลังให้อยู่ คนพายไปพายไปอ่ะเดี๋ยวเราเบรกให้ตรงนี้เดี๋ยวเลี้ยวถอยหลัง เดี๋ยวเราเลี้ยวถอยหลังให้ดีไปดีฟ้าโอ้ย สวย
ทุกคนเราเกือบไม่รอดแล้วนะ
เลี้ยวถอยหลังอยู่เลี้ยวถอยหลังอยู่ไปไป ชึบชึบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้โคตรเสียว
ทุกคน lucky ล้วนๆอย่างนี้ lucky แล้วแต่ดวงว่ามันจะรอดหรือเปล่า พอผ่านด่านแบบประมาณนี้ได้ไหม
เฮ้ยอันนี้ลักอันนี้ lucky ล้วนๆ
อุ้ยอะไรอะอะไรด้านหน้า
คนตายคนตาย
อะไรเป็นเลเซอร์อะ คิดว่าตายไหมทุกคนนี้ เฮ้ยด้านหน้ามันมีวงขาวๆแล้วไม่รู้ดูดิเห็นทางซ้ายไหมไม่ไปไหม
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว พายเราต้องเราต้องพายไปตรงนั้นหรือเปล่า เพราะมันเป็นลูกศรขึ้น
ไม่มีอะไรด้านบน มันลูกศรขึ้นถ้าไป
แสดงว่า
ถ้าไปเราลอยอะสิ
เราต้องไป
ไม่อยู่ๆไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอยู่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวพายถอยหลังพายถอยหลัง
ไม่ถ้าถ้าเรือเราคว่ำถ้าถ้าเรือเราคว่ำมันอาจจะพลิกขึ้นให้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้ยระวังฉลามระวังระวังระวัง
เฮ้ยมี มีฉลามอาบแดดอยู่อะฉลามอะ
ระวังระวังระวัง
ฉลามมันไม่ทำร้ายเราฉลามตัวนี้กระด้างไปแล้ว
ตัว นั้นแหละที่หนู
อ๋อมันโดนปลาสลิดกัดใช่ไหม
ตัวนั้นแหละที่กัดเราอะ
ใช่
อ๋อตัวนี้เหรอ ตอนนี้อย่าเพิ่งเล่นอะไรกันเยอะต้องจริงจังก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตายคาน้ำแข็งมันคือน้ำแข็งนั่นแหละ
ดีแล้วพอขาไม่ขาด
เออพอยังครบสองจุดสองแค่
พอพอนี่โชคดีมากอยู่ครบสามสิบสอง
แค่หัวแค่หัวคล้ายโดมินัส ฉลามกัดหัวคล้ายโดมินัสเลยดูดิ สุดยอดอะหมวกพอจากหมวกแก๊ปธรรมดากลายเป็นหมวกโดมินัสอะดูอย่างโหดอะ
จริง
ของพออะดูดิโดมินัสก๊อปด้วยนะเฮ้ย
เฮ้ยคนอะไรเนี่ยทำไมมันเร็วจังทำไมมันเร็ว
ไอ้
มันเร็วอย่างนี้
โอ้ขอร้องอย่าตก
โอ้ my god
ว้ายว้าย อุ้ยเข้าด้วย
เดี๋ยวเมื่อกี้เราวาร์ปเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เรา warp เหรอ
ใช่มันวาร์ปไง
มัน warp โอ้สคริปต์ดีนะเนี่ย จี เอ็ม เขาส่งมา อ้าว
เรือคว่ำทุกคนเรือคว่ำ
เฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าผ่านแล้ว โอ้ตู้คอนเทนเนอร์ ตู้คอนเทนเนอร์
อะไรเนี่ยนี่ไง
อ๋ออันนี้คือจุดพลิกเรือจุดพลิกเรือเข้าใจแล้ว
ใช่ไงจุดพลิกจุดมันคือจุดจุดพลิกเรือถูกแล้ว
โอเคตอนนี้ถึงด่านนี้แล้ว
รีบอก
ถึงแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันอะไรเนี่ยโคตรน่ากลัว
ได้เหรียญตา อะไรเขาเนี่ย
เฮ้ยฉลามหลายตัวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตายไหมเนี่ย Shark Race
ฉลามเผาเหรอ
แข่งฉลามสนามแข่งของฉลามตรงนี้เป็นสนามมันเร็วมันเร็วมันเร็วเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเลี้ยวถอยหลังเลี้ยวถอยหลังมาช่วยดิ
ทุกคน ปฏิหารมาอยู่ที่ เฮ้ยอะไรอ่ะฉลาม
เฮ้ยโอ้
ฉลามโอ้ my god ตัวระเบิดเลย
ย โอ้ my god โอ้ my god
ตัวระเบิดเลย
เฮ้ยตายละทุกคน
คือฉลามทุกคน
เดี๋ยวเอางี้
คือเป็นเมื่อกี้ที่เราปล้นมา
เดี๋ยวพอนำทาง เฮ้ยยูยูเอางี้ยูยูออกมาก่อน เดี๋ยวต้องใช้เรือเล็กให้ให้พอใช้เจ็ตสกีนำทาง
เออไปไปไป
ถ้าเกิดใครตายหนึ่งคนแล้วก็ต้องไปผ่านให้ได้อะ พอไปก่อนเลยพอ พอไปก่อนเลย คือฉลามไปแล้วอุ้ย
อุ้ยน่ากลัวมากเฮ้ยเดี๋ยว
ให้พอให้พอล่อฉลามเดี๋ยวเราก็ตามไป ไปไปไปพอล่อฉลามอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังให้ เฮ้ยมันมีสองตัว อยู่ๆไปอยู่ๆไป เดินหน้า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  ไปไปไป
วีนะครับวี
ไปไปไปอยู่ๆเดินหน้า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  เดินหน้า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 ไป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 
เราอะเมื่อกี้มันยังนอนอาบแดดอยู่เลย
ไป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 อยู่ๆไปเร็ว
เออเมื่อกี้มันยังรออาบแดดอยู่เลย
ไม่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 
เฮ้ยมันไปเร็ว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 
ไม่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 
เอาเร็ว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 เฮ้ย
อุ้ยตัวนี้ใช่ไหมที่มันแบบเอา
เอาใหม่เอาใหม่
เอา ซังหายไปเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ดีนะ
ผิดทาง
พอผ่านหรือยัง เรา
ไอ้จำมาไม่ได้
โอเคพอตายเผื่ออุ้ยถึงเจ็ตสกีที่ปล้นมามันก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพถึงขั้นหนีฉลามได้ตัว
นะ
อืมรู้สึกมวลเท่าเดิมรู้สึกน้ำหนักเท่าเดิม
เฮ้ยจอมอยู่ก่อนจอมอยู่ขอไปข้างหลังอยู่ขออยู่ข้างหลังข้างหลังมันจะทำแรงได้เยอะกว่า
ไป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  ไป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 
ข้างหลังมันจะทำแรงได้เยอะกว่า
ไป อุ้ยใครมันมาวิ่งอ่ะพวกพวกจีเอ็ม
เดี๋ยว เฮ้ยคนมาทำอะไรคนตัวแข็งอย่างปักผิง
พวกจีเอ็ม
เห็นว่ากินผลอะไรมา
มันคือพวก จี เอ็ม
เอาจริงดิ
โอ้ พอเราต้องการพอ
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันติดคนเมื่อกี้มันติดคน
พอว่ายน้ำโดนฉลามกินแน่พอมาเร็วพอ ไม่นะพอตาย ว้าไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอยู่ๆยังมีคนเดี๋ยวจอดตรงนี้พอขึ้นเรือมาพอโดดน้ำมาเลย ชับโอเคขึ้นมา
เออ
เอาพอพอมานั่งหลังเดี๋ยวเรานั่งตรงนั้นให้ เพราะว่าเดี๋ยวเราช่วย
พอพอ พอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาไปพลิกเรือ <laughs> สนุกแล้ว
สนุกเร็ว
สนุกแล้วสนุกแล้ว อยู่ๆจมน้ำตายแน่
จอมวาร์ปก่อนจอมวาร์ปก่อน
คนเลย มา ดีเซทุกคนเลยพอมาพอขึ้นมา
พอพอพอนายต้องนั่งหลังนั่งหลังมันจะส่งแรงได้เยอะกว่าด้านหลังส่งแรงได้เยอะกว่า
เออ เราพายด้านหลังเราพายตอนนั่งหน้าเป็นไง เห็นปะ
จอมอย่าพายผิดด้านอ่ะ พายผิดด้านในชีวิตจบเลยนะ
ก็เลี้ยวไปทางนี้อ่ะเฮ้ยใครพายผิด อ่ะตรงนี้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเลี้ยวเดี๋ยวเราไปสายเลี้ยวถอยหลังให้ทุกคนช่วยกันตรงเลยนะให้พอพายไปทางขวา
จอมทำไรอ่ะ
เลี้ยวถอยหลังไง พุ่งทุกคนตอนนี้ตรง
ถ้าเจ้าทำอะไรอ่ะจอมดีว่า
ให้พอขับเจ็ตสกีนำทางไป มันลำบากจริงๆแล้วพายสามคนมันมันมันไม่มันไม่ balance ไงใช่ไหม
มันไม่สมดุลอ่ะเออมันไม่ balance อ่ะ
เออเพราะว่ามีสามเพราะเรือมันเหมาะสำหรับสี่หรือห้า พอนำไปเลยพอนำไปเลยฉลามตัวเดียวกัน อุ้ยโอ้ยตัวเดียวกัน พี พี ซี เลย
ภาพตอนนี้ก็คือ
ยูยูไปเร็วยูยู
เออสับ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 อีกสับอีกสับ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 
โอเคนะสับนะ
เอาเลยดีอยู่ปัดหน้าให้ พยายามเลี้ยวหนีอยู่ปัดหน้าให้
ไม่ไม่ ยูต้องพายลากยาวมันจะเร็วขึ้นเห็นเราไหม
ไปดิลากยาว
ลากยาวเอ้ยเอ้ยอยากเร็วอยากเร็วอ่ะอยากเร็ว ทิ้งห่างเลยพอสวยมากพอผ่านแล้ว
ลากยาวทุกคนลากยาว ปิดปีปิด
สู้สู้สู้
ปิดปีปิด
สู้สู้
ปีปิด ปิดปิดปิด
ไม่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  เกือบผ่านแล้ว
คือมาเลี้ยว
พอพอ พอช่วยเราหน่อยนะพอเอาพอตายเหมือนกัน <laughs> พอตาย
ไม่ติดเรือ
พอเร็วเกินเนี่ยไม่ไม่ ไม่อยู่
Go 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 F B I open up F B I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 
อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
F B I help me help me
อุ้ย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 
help me ปิดปีปิด ปิดปีปิด
เอาไม่ไม่ พอจะอุ้ยพออย่างนี้
ทำไมปลาฉลามมันมากันหลายตัวจังอะ
เอาพอตายให้พอเสียสละ
ปีปิด
เฮ้ย
จอมโชคดีมาก
พอเสียสละอยู่ๆพายต่อนะอยู่ๆพายต่อ
เพราะจอมไม่มีฉลาม
น้องปลาฉลามยังตามเรามาอยู่ไหมอ่ะ
ตามสิ ข้างหลัง
ไม่หายไม่หาย
ไปต่อ
เอาแล้วกลับได้แล้ว
ยังได้ยังได้พายปกติ
นี่ก็บันไลแล้ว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 
เราเลี้ยวให้อยู่เราเลี้ยวให้อยู่ พายถอยหลังพายถอยหลัง ไม่ยูยู
ต้องทำอะไรอ่ะ ต้องทำอะไร
ยูยู ยูทำอะไรลงไป
นี่เรา
ทำอะไรอ่ะจอมจอมทำอะไร
เอาเอาเอา เราเลี้ยวถอยหลังให้อยู่เนี่ย เอาใหม่
โอเค
ไปไปลากยาวลากยาวลากยาว
มันบังคับยากมาก
ผู้ปวดแขน
ของพอบังคับยากเหรอ
จอมเมื่อวานก้าวแขนขึ้น นี่ก้าวแขนก็น่าจะขึ้น
อุ้ยยังโหดดิฟยังโหด เก
เฮ้ยิปิดิ
นเก นยังโหดเร็วมาก
ปีปิด ปิด ปีปิด
ปิดปีปิดปิดปีปิดโอ้ยเรือทำไมแปลกๆอ่ะ
ไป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  F F F B F B F B ไม่มี I ทุกคนไม่มี I
นี่เลี้ยวถอยหลัง ข้อเสียของเลี้ยวถอยหลังคือมันช้า
ห้ามเลี้ยวถอยหลังนะจาม ไม่เราช้า
ตรงเลยตรงเลยไม่ต้องเลี้ยวถอยหลังละ
อองล
ยาว พายาว
ี
พายาว พายาว ยาวหนักเลย ยาวหนักหนักยาวหนักหนัก
อองล
ยาวหีนักหนักโอ๊ย โอ๊ยอยาอยา
อะไรคือองลีอ่ะ
ไม่
อะไรคือองลีองลีแปลว่าอะไร
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอองลีมาจากไหนอองลีนั่นมันนักฟุตบอลไม่ใช่เหรอเฮนรี่อองลีอะ
ใช่ ใช่ไงอองลีนักฟุตบอลเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> อองลีวิ่งเร็วใช่ไหม
<laughs> อองลีมาไง
อองลีที่เป็นอยู่อ่าอะไรนะอยู่อาร์เซนอลอะ
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
อะไรนะ
ติ๊กกุลิ
อองลี
เฮนรี่เฮ
กีแก
ที่อยู่
นรี่
เฮ้ยกิ๊กตีเฮ้ยเฮ้ยโคตรเร็วโคตรเร็ว
เร็วเกินก็ไม่ดีนะ
เร็วแรงแซงทางโค้ง
พายถอยหลังให้อยู่ ตรงนี้มันมันจะ มันจะออกโค้ง ไปครับไปครับบ้านดิวอาจจะมีข่าวนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ดูข่าวบ้างนะครับ โอเคครับดีเลย
จะตายนะจะตายเยอะหน่อย
ใช่ไงเราก็ต้องมีแบบอยากให้ทุกคนได้ดูข่าว
โอ้ยผ่านแล้วอ่ะใจมันตกอ่ะ
อ้าวพอทรมานอยู่นะครับตอนนี้
พอตกมุมเหรอ
ยูยูพายทางขวาเดี๋ยวเราพายทางซ้าย
บิดคอนติเนีย
เฮ้ยพายเหมือนพายสองด้านเลย
เฮ้ย
ช่วยกันพายยาว้
อุ ย
กล้ามแขนขึ้นแล้วยู
เอาแผ่นแผ่นรองเมาส์อยู่ๆขยับจะจะตกแล้วเนี่ยจะตกโต๊ะแล้วเนี่ย
ไม่แผ่นรองเมาส์เราเป็นสีแดงแล้ว
เฮ้ยปลาฉลามยังตามอยู่ทุกคน เร็วเลยเร็วเลยลากเมาส์ยาวมากตอนนี้เอาแล้ว
เหมือนเดิมอย่าเพิ่งเสียสติ
วิกฤตมาแล้วทุกคนวิกฤตมาแล้ว
อย่าเพิ่งเสียสติ
วิกฤตมาแล้ว
ทำเหมือนเดิม
เรือความนะทุกคน
วิกฤตเราคือ Robux มันขึ้นหน้าจอ
วิกฤตวิกฤตวิกฤตสุดๆเลยวิกฤตปลาฉลาม
ไม่ ไม่ ไม่เกลียดที่สุด
เกือบแล้วเจอนิดเดียวเองเนาะ
เกลียดจริงๆทุกคนเดี๋ยวเราจะ speed เดี๋ยวจะ speed จนผ่านนะครับเดี๋ยวไปดู speed กันไป
นะ speed แบบเกียร์หมาเลยโอ้ยโอ้ยอย่า อยากปั๊บเฮ้ย
อุ้ยสวยเฮ้ยอุ้ยทุกคนตอนนี้เราคือเราอยู่ speed แล้วมันกลับผ่าน
เฮ้ย คนเทพ
เลี้ยวถอยหลังเลี้ยวถอยหลัง
เฮ้ยอันนี้มันลื่นอันนี้มันลื่น
อันนี้เลี้ยวถอยหลัง อันนี้เดี๋ยวเลี้ยวถอยหลัง
อ่ะอันนี้เลี้ยวถอยหลังได้
เดี๋ยวเลี้ยวให้ โอเคยูเลี้ยวเป็นนะ
เพราะว่าฉลามมันคงไม่ตามมาถึงนี่หรอกใช่ไหมเพราะอันนี้มันเป็นบกมันยังตามมาอยู่
อุ้ยมันตาม เดี๋ยวมันเป็นน้ำแข็งนะเดี๋ยวมันมีคนเชียร์นี่ไหมพวก จี เอ็ม เฮ้ยฉลามตัวนี้มันโหดกว่าที่คิด
ทีมเกียร์เราจำ ทำไงอ่ะ
พอพอพอลอยมาได้แล้วพอชนมัน yes yes พอได้ได้อุ้ยอยู่ๆตรงนี้
ไอ้เหี้ยปวดแขน ปวดแขนไปไปยังไงก็ต้องไปเลยอ่ะไม่สู้ก็ต้องสู้
พายลงเร็ว ทุกคน จำ
ไม่สู้ก็ต้องสู้ไอ้ของ
จำความเดิม ไม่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 
จีเซ็งด้วย
ไม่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  ไม่ เฮ้ยเฮ้ย
มันถึงเราอ่ะทิ้งหางฉลามละ
ตรงนี้ไม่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 
เฮ้ยอย่าเฮ้ยขอบคุณมากครับป้าจิมเมื่อกี้เลยทำเราซวยแต่ว่าทำนี่เลยและช่วยเรา
โอเค โอเครอบนี้
ขอบคุณ
อยู่ๆพายตรงพายตรงยาวเลย
ขอบคุณจี เอ็ม จีเอ็ม
แกไล
ขอบคุณมาก
แกไลแกไลแกไล
จี เอ็ม let's go
yes yes เอ้ยทุกคนจบแล้ว มันจบแล้วไม่อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
น้ำตาแทบไหลทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจบแล้วทุกคน
จบเราจบแล้ว
มันจบ
พี่จอมอยู่จะอินเตอร์เอกจอมานี่ เห็นไหมเหมือน story ของเราเลยดูสิ
เห็นไหมเราแล้วมีลู
เฮ้ย เฮ้ย นี่นะครับ รู้ให้ได้ว่า เราก็ต้องรู้ให้ได้ว่าใครส่งเรามา การที่เรารู้เราจะต้องเฮ้ย
ใช่ เฮ้ยอยู่เจอแล้วจอม เห็นไหม หัวหน้าฉลามคนนี้เนี่ยคนนี้ที่เขาใส่เนคไทอ่ะ
เฮ้ย อยู่ๆเดี๋ยวเราขอพูดปิดคลิปละโอเคทุกคนวันนี้ก็ขอพอแค่นี้นะครับ
ไอ้เหยียบหัวมันเลย
อ่าอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับช่องเรากดแชร์ด้วยนะครับมีแล้วก็มาเจอสมาชิกใหม่ใครส่งเรามา เฮ้ยอยู่ดีๆโดนวาร์ป